และการแก้ไขมันมันล้มเหลวมาก
จริงจริง
กระบวนการจับกลุ่มโอเค ถามว่าผมจับผมจับให้ได้
ค่ะ
เชื่อไหมครับ ไม่มีการบำบัดแล้วทุกวันนี้
ใช่ใช่ใช่
เขาน่าจะแยกแยะว่าหนึ่งเสพเพื่อใช้งานโอเค ให้ธรรมชาติบำบัดมัน แต่ถ้าเสพแล้วฆ่าพ่อฆ่าแม่เผาบ้าน
ใช่ใช่
มึงก็ต้องไม่ใช่ว่าผม
เฮ็ดแน่
ผมจับไปเชื่อไหมครับ ผมจับบ่ายสองปล่อยมาแล้ว ผมพูดน้ำตาผมจะไหล
เออ แมนแมนแมน
เออทุกเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมอยู่กับเมียมาจากตาลสูบอีก ไปดูในคลิปผมเลย ผมก็เลยต้องอาศัยช่องทางผมแหละแม่งสะท้อนออกไปเลย ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศที่มึงร่างกฎหมายได้เห็น
แมนค่ะ
ผมจนว่าใจผมเนี่ยผมเคยคุยกับผบกับผู้ช่วยผบรองผบบอกว่าใจน่ะอยากจะทำที่แม่งบำบัดฟื้นฟูด้วยตัวเองด้วยซ้ำ
ค่ะ
ไปถึงไหมพี่รู้ไหมตีแม่ตีพ่อพ่อพ่อไทยบ้านลูกเล็กเด็กแดงบ่กล้าออกจากบ้านก็ก็แก๊กแก๊กย่างมันขึ้นกับหวาดผวากันแล้วเพราะไอ้เหี้ยนี่มันหลอน
สีน้ำ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าตำรวจไม่จับนะครับตำรวจจับไปแล้ว แต่กระบวนการอื่นปล่อยมา
แต่ แมนแมน
คุณอ้างเหตุผลอะไรเนี่ยปัญหานี่แหละ
พี่จอนนี่ก็กำลัง
ผมเนี่ยว่าผมนึกว่าถ้ามีต้องอาศัยบารมีหลวงตาแล้วกันครับผมกราบลาครับ
ขอบารมีหลวงตาว่า
งั้นงั้นกูคงได้ทำสถานที่บำบัด
ยินดีนะครับผมพร้อมร่วมนะครับอาจารย์
หากมีอะไรที่
ผมผมจะมาคุมเอง
ผู้หลักผู้ใหญ่มากราบมาไหว้แล้ว
ไอเด็กพวกนี้ที่เสพมันเอฟ ซี ผมหมดมันฟังผม
แล้วมาแล้ว
แต่เพียงแต่ว่าสถานที่
ช่วยเหลือกันได้ให้หลวงตา
นั่นแหละถึงว่ามีโอกาสถ้าหลวงตาได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่คุยหน่อยสงสารชาวบ้านตาดำๆ
ช่วยอนุเคราะห์
เพราะว่าหลวงตาเขาทำอยู่นะ
คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ด้วยนะครับ
เขาเอามาในชีเยอะเลย
อย่า เสพถ้ามันรู้จักกรีดยางรู้จักเอ็นไฮเอ็นหน้าบ
อ่าพวกเสพนะทั้งผู้หญิงผู้ชาย
แมนค่ะเนาะเออกับแม่
วาดอกเสพละตีพ่อขาแม่ง
จริง
หาคนอื่นไปจังซี่
สินะ เออเอามาอยู่กับจอนนี่จอนนี่เอาสันแข็งหนาๆใส่มัน
แต่เขาเอามา ที่ที่ที่เขาเอามาหาหลวงตา
กับว่ามาหาอ้ายนี่ล่ะ
อ่าเขาเอามาสิบกว่าคนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะอ่าระหว่างตำบลอะไร
โอเคพี่เดินทางปลอดภัยย่ายอ้าย
ตำรวจเข้ามา
ครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับสวัสดีพี่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ